ยังมีทีวี 21 นิ้วอีก 2 เครื่องนะครับ 2 เครื่อง 2 รางวัล อย่างไรก็ตามแต่นะครับ ในช่วงของพิธีปิด ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้เกียรติภายในห้องแห่งนี้ในสนามแห่งนี้อยู่ร่วมเป็นเกียรติกับนักกีฬาจนเสร็จสิ้นพิธีการขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
3 6 8 5 7 9 8 6 5 7 2
เฮ้ยพิมพ์นามบัตรทีหลังบอก แล้ว ครับนี่ไปพิมพ์นามบัตรอะไรภาษาอังกฤษด้วย อ้าว แม่เล่นอีเมลแต่พอจะมาจด อีเมล address อีก
ผู้ถือบัตรสีชมพูหมายเลข 007 นะครับติดต่อขอรับจักรยานด้วยนะครับ ท่านคือผู้โชคดี
แจ๊ส
The first technical timeout เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่ง
สำหรับผู้ที่ถือหางบัตรสีชมพูนะครับ0007ครับ0007บัตรสีชมพูครับติดต่อรับจักรยานปั่นกลับบ้านด้วยนะครับ
End of the first time out สิ้นสุดเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่ง
ถ้าคะแนนถึงที่15เราจะถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ
ไม่เคยเห็นคนนั่ง เอ็กซ์โปอ๋อไปหอการค้า หอการค้า หอถึงให้ไม่หอค้าหอค้า เออ
ครับกลับมาดูวิรวรรณ อภิญญพงศ์เสิร์ฟอีกครั้งครับท่านผู้ชม9-5มารักษาระยะห่างให้ดีครับ โอ้ยเสิร์ฟตรงนี้ครับ เอาละครับเราได้อีกแต้มหนึ่ง อัมพรยาผา ท่านผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดสด
Substitution by Kazakhstan. Number 17 out, number 15 Sana Yalagasova in.
ดูครับว่า
In.
การถ่ายทอดสดของ KCTV นะครับมาแฟนๆนั้นเต็มสนามไปหมดนะครับ ลูกอยู่ที่อัมพรยาผา น้องแจ็คกี้จากนครสวรรค์ครับระยะห่าง5คะแนน นะแล้วเราบล็อกนี้ยังอยู่ครับท่านผู้ชมนุชรา โอ้โห น้องออน มา
Timeout by Kazakhstan.
เห็นเล่นอย่างนี้นี่แม้ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ถูกครับ ถ้าถูกที่พาไปเลี้ยงมีโคราชสักครั้งนะครับพี่เมย์เลี้ยงทั้งทีมเลย ตำสมใส่ปลาต่างหาก เห็นไหมครับเกมนั้นไม่ใช่ง่ายๆแต่วันนี้ทีมไทยนั้นก็ ถึงแม้จะพลาดในเซตที่ 3 ครับแต่เซตที่ 4 นั้นระยะห่าง 6 แต้มถ้าไม่เรียกว่าไม่หนักหนาสากันจริงๆน่าจะเอาเวฟกันหน่อยครับช่วยกันหน่อยครับพี่น้องช่วยกันหน่อยรับเวฟต่อไปหน่อยขับใจดียืนขึ้นด้วยยิ่งสนุกกันใหญ่ หมดขาดตรงนั้นแหละครับ ชมกันต่อนะ อัมพรยาผาครับ ยังไม่ประมาทครับท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงเอ่ยครับทุกผู้ชมครับนำถึง8คะแนนขนาดนี้ครับมาถ้วยพระราชทานของ องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชินีครับคงไม่ไปไกลครับอุทัยวันแก่นสิงห์ครับมาตีแต้มนี้
Substitution by Kazakhstan. Number 15 out. Number 17, Olga Drobieshevskaya in.
ภาษาวอลเลย์บอลบอกว่าต้องตีให้ตายครับถ้าตีไม่ตายเขาแว้งมาเมื่อไหร่แล้วก็เป็นเรื่องครับ และตอนนี้ก็กำลังนี่ว่าตีหลังหักแล้วครับเหลือแต่หัวอย่างเดียว 16 15-9 ครับขออภัย แล้วก็ 16-8 ขออภัยครับโอ้โหไปภาคนำหน้าไปก่อนขออภัย
The second technical timeout. เวลานอกทางอีกครั้งที่สอง
เห็นการแก้เกมของไทยไหมครับ ทั้งสตาฟครับแก้เกมในเซตที่ 4 ได้ยอดเยี่ยมมากเพราะว่าถ้าให้เกาะกันติดอย่างเซตที่ 3 นั้น เขาได้เปรียบรูปร่างแล้วเกมของ Kazakhstan นั้นไม่ใช่ธรรมดา การที่เขาล้มจีนมาแล้วมาเจอกับเรา วันแรกเราชนะเขา3-0 แต่วันนี้ครับ นำอยู่2-1ครับแล้วก็เซตที่ 4 นั้น 16-6 การนำ10 แต้มขณะนี้ จะนำมาซึ่งแชมป์ในรายการ Prinsess Cup ครั้งที่ 15 หรือเปล่า รอดูครับชื่อเต็มๆก็คือ Prinsess Cup Federal Women Volleyball Invitation และก็ทีมไทยครับมาในนามของสโมสร เฟเดอร์บรอย
End of the second technical timeout. สิ้นสุดเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่ 2 Substitution by Kazakhstan.
ครับ
Number 19 out. Number 6 Olesia Aslanova in.
ทุกอย่างก็ถือว่าสมบูรณ์ครับแต่ท่านผู้ชมเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งอีกส่วนหนึ่งครับขาดท่านผู้ชมแล้ว ถือว่าไม่สมบูรณ์ครับขณะนี้สมใจครับท่านผู้ชมชมขณะนี้ไม่ดูฟุตบอลโลกมาดู Volleyball ยังอยู่ที่น้องออนนุสราต้อมคำปู มาริกากันทองลูกกลับมาครับ อินน่าแล้วก็กลับมาครับนุสราต้อมคำอุทวันแก่นสิงห์นุสรา ไอ้ยีกลับมาใหม่ที่ใครครับคอริน่าแล้วก็โอลิเซียครับลูกนี้ยังอยู่ครับแหม under สวยเหลือเกิน น้องออน ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับโภชนาการทางด้านอาหารที่ทีมไทยเราให้กับนักกีฬาครับ และหวังว่าการเล่นของทีมพี่ครับน้องๆที่นั่งดูอยู่จะนำไปใช้ในลูกที่เป็นประโยชน์นะครับ ฝากใจไปเชียร์ด้วยครับไม่ได้ไปเวียดนามก็ขอฝากใจไปเชียร์ด้วย โอก้าครับ ลูกกลับมาครับอุตวันแก่นสิงห์ อินน่า ยังอยู่ที่ไทยครับ แล้วก็น้องออนครับ โอ้โห แม่ แบบนี้ครับ น้องออนได้แต่งงานเมื่อไหร่จะไปช่วยซองครับมาถูกใจจริงๆไม่มีแฟนครับน้องออนครับตอนนี้เขียนใส่สมุดไว้ครับเดี๋ยวมาเลือกทีหลัง เสิร์ฟดีครับโอ้ยอัมพรยาผาครับดูสิครับ อิน น้องออนอีกครั้งครับยอด โอ้โห แล้วใครจะ
Timeout by Kazakhstan.
น้องออนของเราครับ จากบอลหนักสองครั้ง เปลี่ยนโผมาเป็น บอลหยอดครับสวยงามครับมาเจ้าเล่ห์เจ้ากลครับ หลอกล่อกันหัวหมุนทีเดียว